ปันทรัพย์พาทัวร์วันนี้จะพามาทัวร์อาคาร Mini Apartment นะครับ ขนาดอยู่ที่ 50 ตารางวาครับผม ตั้งอยู่ที่ถนนวงแหวนรอบ 2 นะฮะ ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อาคารนี้จะเป็นอาคาร 2 คูหาเชื่อมกันนะครับ มีทั้งหมด 3 ชั้น อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าเลยนะครับ รอบๆประมาณนี้เลย จะมีทั้งหมด 2 ห้องออฟฟิศนะครับ 10 ห้องนอน 12 ห้องน้ำครับผม จะมีพื้นที่ซักล้างด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศห้องนอนนะครับ มีระเบียงแล้วก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับ สามารถเดินขึ้นได้2ฝั่งนะครับ ซ้ายกับขวา บรรยากาศชั้น 2 ก็จะประมาณนี้เลยฮะ จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ห้องพักนะครับ ฝั่งละ 2 ห้อง ห้องนี้ก็จะขนาดใหญ่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องพักอีกห้องนึงนะครับ จะมีขนาดเล็กกว่าห้องเมื่อกี้ครับผมนิดหน่อย แล้วก็ทางโครงการเนี่ยก็จะมีที่จอดรถมากกว่า 10 กว่าคันเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อปันทรัพย์ได้เลยนะครับ